เมื่อการเดินทางใหม่ได้เริ่มขึ้น ห้องรับรองผู้โดยสารของการรถไฟนะครับ ด้านในก็จะเป็นห้อง
Music and the atmosphere will make you happy and make you smile. Don't, don't walk by.
มีเสบียงอะไรในนี้บ้าง
Give it a try. Don't walk by. Stay a while.
เราก็ขึ้นมาบนรถแล้ว รถขึ้นปุ๊บรถออกเลย เพราะเราขึ้นคนสุดท้ายเลยนะครับพอดีว่าตู้เราอยู่ท้ายสุดเลยตู้นี้ตู้นี้
ไม่ได้เดินช้านะ
ไหนไหนไหน
แต่เรามี
นี่เรา
สวมาด้วย
มา มาเหมาตู้ ซื้อ
ฮะ
รับที่ห่อดิจ้า
โอเคจะซื้อของแล้วกินบะหมี่บนรถนะครับ ห่อละสิบบาทเหรอครับ
เอาเพิ่มไหม
อ๋ออ่ะไม่เอา เดี๋ยวซื้อเปี๊ยะ
เอาเปียอะไรด้วยไหมจ๊ะ
เปี๊ยะ เอาครับ
เอาเปียอะไรดีจ๊ะ
เปี๊ยะโอเค ตู้เสบียงส่วนตัว
แดงบริกุล
อืม นี่ ก๋วยเตี๋ยวนครปฐมมาขายอยู่ที่ดอนเมือง นี่ตอนนี้ ระหว่างทางแล้วก็
โอ้แผ่น
นี่
นครปฐม นี่ไปนครปฐมนะ
นี่
กินเสร็จแล้วนะครับ
นี่
ห้องพักของเราก็จะมีอ่างล้างมือกระจก แล้วก็ โต๊ะกินข้าว
ขนมนี่คือซื้อระหว่างทางเต็มไปหมดขยะเต็มแล้วอ่ะ
โต๊ะกินข้าวแล้วก็ ประตูบานเลื่อน
อ่าอันนี้เป็นแบบว่าห้องต่อเลยนะ
เป็นห้องครอบครัว
ห้องครอบครัวใช่ไหม
ห้องครอบครัวมีแอร์ด้วย
มีแอร์ หนาวมาก พ่อ
แอร์ซึ่งหนาวมากไม่รู้
ทำอะไรอยู่
ทำงานครับ
ไม่รู้ว่ากี่องศานะครับ
นั่งทำงานได้ด้วย
สำหรับคืนนี้เราก็ ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้
มาแต่งกำลังดูวิวอยู่ ด้วยความตื่นเต้น
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่รอคอย สถานีชุมทางหาดใหญ่ รอซื้อ ไก่ทอดหาดใหญ่
อีกค่ะ
ระหว่างเดินทางจากหาดใหญ่เข้ายะลา รอลงจากรถเรียบร้อย ที่นี่สถานียะลา ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถออกแล้ว ส่วนท่านผู้โดยสารก็เดินทางไปกันต่อที่เบตงนะครับ บายบาย รถไม่รอเราแล้ว เราลงแล้วสนุกไหมครับ แม่แตงบอกว่างวดหน้าจะมาอีกไหมนั่งรถไฟข้ามคืน หา อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกป้าว่า อยากนั่งค้างคืนอีก จากสถานียะลาเราก็ออกมาเราจะไปขึ้นตุ๊กๆไปที่คิวรถตู้ ดูบ้านเมืองเขาสินี่ตรงข้าม ตรงข้ามสถานี เป็นไฟ เอาคันนี้เลยเหรอ นี่ถึงแล้ว ถนนรถไฟ ดูตัว ดูตัวตึกสิครับ สีสันจี๊ดจ๊าด ฝันเย็น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ไปขึ้นแล้ว อโปนั่งหน้านี่ ขาเขาไม่
นี่นะ
ก็จะเป็นรถแบบ รถกระป๋องนะคะ ว้าว เราไปไหนกัน
เมื่อก่อนเนี่ยเดินเข้าไปตรงนี้เองขึ้นคิวรถตู้ใกล้ๆ
อืม
สมัยสามสิบปีที่แล้วเท่าที่จำได้ไม่ได้มานานสามสิบปีแล้ว
แสดงว่าตอนนี้อายุห้าสิบแล้ว
เกือบ
<laughs>
ในที่สุดเราก็ กำลังจะขึ้นรถตู้ไปเบตง แทนแท้ นี่ก็จะเป็น แผงตากปลากระโดด ตากอยู่ประมาณ สองสามแดดให้มันแห้งสนิท ถึงแล้วร้านปลากระโดด ครับตากระยาวนี่ปลากระโดดนี่มาซื้ออะไร
ปลากระดก
ปลากระโดดกระโดดจริงหรือเปล่า <laughs> ขายยังไงครับ
ก่อนค่ะ ชิมดู
ชิมดูอ่าอ่าแม่ชิม
อันนี้เป็นทอดธรรมดา
อ่าชิมเลยอันนี้ธรรมดาใช่ไหม
อันนี้ทอดธรรมดาค่ะ
อันนี้ทอดแล้ว
อันนี้ทอดแล้ว
อืม มีหลายอย่างมีแบบไม่ทอด
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ มีทอดคั่วไข่เค็ม
อันนี้คั่วไข่เค็ม
ค่ะพร้อมทาน
ปลากระโดดเป็นชื่อเรียกของปลาตับเต่าชนิดหนึ่งที่สามารถกระโดดขึ้นเหนือน้ำได้โดยพบได้ในเขื่อนบางลาง และชาวบ้านแถวนั้นก็จะเรียกว่าปลากระโดดเพราะว่าลักษณะที่กระโดดหนีเมื่อมีเรือแล่นผ่าน นอกจากนี้ยังเป็นที่รู้จักในฐานะปลาบิน ซึ่งเป็นปลาสองน้ำที่นำมาแปรรูปเป็นอาหารขายได้นะครับ เมื่อครู่เราเห็นป้าย กบภูเขา คนขับก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อไม่กี่วันเนี้ย มีคนจับกบภูเขาได้แล้วก็ให้คนขับเขาไปส่งให้ที่โรงแรม ใส่ลังไว้สองลังเกือบสิบกิโล น่าจะลังหนึ่งสามสี่ตัว เพราะว่ากบตัวใหญ่มาก ตัวหนึ่งหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆ พูดถึงแล้วก็อยากจะลอง เดี๋ยวเราลองไปหาดูว่า มีกบภูเขาหรือเปล่า ติดตามกันนะครับ อันนี้จะเป็นซอยที่เป็นร้านอาหารแบบสมัยโบราณเลยนะอันนี้
เออยังอยู่นี่ยังอยู่
ก๋วยเตี๋ยวอ่านี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเต้าหู้ไปเราไปเลย
ซอยดั้งเดิม
อ่า ตอนสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วไม่มีอย่างนี้นะครับไม่มีวาดรูป
มีมีมีนี่มีเรื่อย
ไม่ใช่รูปรูปตรงนี้ไม่มี
ๆอ่าอันนี้ไม่มี
รูป อ่าศิลปะฝาผนังอย่างนี้ไม่มี
มีนี่ไอ้นี่
เราเพิ่งจะมีตอนหลัง
ไอ้นี่ทาใหม่เพราะมาให้คนท่องเที่ยว
เกาะทวดน่าจะอยู่ที่เขื่อนบางลางเมื่อกี้ ตอนนี้ก็จะมาถึงที่เมื่อก่อน ตอนนี้ ร้านนี้จะเป็นร้านขนมหวาน โบราณเลยแหละ ตั้งแต่สมัย ประมาณสี่สิบปีที่แล้ว เคย ทุเรียนบ้านเราอันนี้มีพวงมณีก้านยาวเนี่ยซื้อก้านยาวกินดู อ่าเนื้อสวย สวยสวย อ่า
พวงมณีจะ
รวม
ห่างกว่านี้ไหมคะ
เอาแมว
สุกกว่านี้เหรอ
เออมันแต่มันไม่เละนะ
ตอนนี้เราก็จะมารับประทานอาหารเย็นที่ร้าน ร้านอะไรครับลูก ร้านอะไรนะครับ
ได้
ต้าเหยินโอเคไปครับไป ไปเลย นี่บรรยากาศเดี๋ยวเราเข้าไปกัน นี่ ต้าเหยินกิตติ ร้านโบราณตั้งแต่สมัยก่อน น้ำดื่มที่นี่น้ำหวานก็จะมีหลายอย่างนะครับแต่ที่เราสั่งมาจะเป็นน้ำอ้อยและน้ำ น้ำลูกเดือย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  และถ้ามาถึงเบตงแล้วอาหารที่ไม่ควรพลาดก็จะมี โคโร่นะครับ หรือว่าข้าวหยกไก่เบตง ส่วนนี้เต้าหู้ทอดก็เป็นอาหารแนะนำของร้านนี้นะครับ และที่พลาดไม่ได้ก็คือผักน้ำเบตง
ไก่เบตงเป็นไงครับ อร่อยมาก นี่เขายกกินกินย่างเขายก ลองดู เขายกดูเป็นยังไงครับ สุดยอดไหมครับ โอ้
เราก็มาถึงห้องพักของ โรงแรม ฮัลโหล เปิดเข้ามา วิวโรงแรม แมนดาริน ทวิน หรูหราก็ออกมา นี่มีอาหารเช้า เราไม่ต้องการอาหารเช้าอยู่แล้ว เราจะไปกินไต่ซีฮี